Tmillionaire ขอกราบสวัสดีนะครับ ผมมากลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวชุด สี่สัตว์เทพที่แบบครบเซตแล้วนะครับผมในสุดฝันผมก็เป็นจริงแล้วนะ เออ ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมเจ้าตัว Four Holy Beast Fragment Random Box ตัวนี้มันคือเจ้าตัวทำ Fragment ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่เจ้าตัวของที่เอาไว้สำหรับ back อง backup อะไรทั้งนั้นนะ แก้ข่าวตรงนี้สามารถแลกได้ด้วยเศษด้วยคริสตัลแดงคริสตัลฟ้านะครับผมสัปดาห์หนึ่งจะได้อยู่ที่ ห้า ครั้งต่อรอบ ซึ่งผมทำสามชิ้นน่ะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผมแต่ยังไงก็ยังแนะนำรองเท้าเป็นชิ้นแรกก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเซต ที่เรียกได้ว่ามือใหม่นะครับผมที่มา patch นี้ทั้ง jumping ไม่ jumping อะไรก็แล้วแต่นะที่ยังไม่มีชุดของดันอะไรเลย ผมบอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตเริ่มต้นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผม Four Holy Beast Power เซตหกเอ้ยเอาแล้วนะ มี buff เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Hit Rate ห้าร้อย Attack ห้าร้อย และพลังโจมตีเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆเลยนะ คือผมจะใช้อยู่ทั้งหมดอ่ะสองชุด หนึ่งเลยเป็นชุดเวล ชุดนี้ เซตนี้นะครับผมอบรมอน แล้วก็มีเฟริมอนอยู่อันหนึ่งนะครับผม ก็เป็นเซตที่สลับกันระหว่างเวลาเอาไปเวลกับโรงดัน โรงดันผมก็จะใช้เซตของสี่สัตว์เทพตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าตัวไหนน่าทำก่อนทำหลัง หลังจากที่ผมทำมาแล้วอะหลังที่ผมทำมาแล้วบ้างนิดหน่อยนะครับผมหมวกผมบวกห้าชุดบวกเก้าเสื้อบวกห้ากางเกงบวกห้าถุงมือบวกห้าแล้วก็รองเท้าบวกห้าผมคิดว่าที่ต้องทำก่อนน่าจะเป็นรองเท้า เพราะว่า status ของรองเท้าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเลยอะ อยู่ไหนนะนี่ status ของรองเท้าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเลยเนี่ยบวกห้ายังไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ต้องไปที่เลเวลสิบ จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ ห้าร้อย ซึ่งถ้าเกิดว่าทำถึงเลเวลสิบแล้วอ่ะสามารถใช้แทนรองเท้าทั่วไปได้เลย เพราะบวก อี เอ็กซ์ พี อีก ห้าร้อย คือเยอะมากๆสำหรับมือใหม่หรือใครที่สนใจในการเวลนี่บอกเลยว่าเยี่ยม จริงๆนะครับผม ก็น่าทำเป็นอันดับแรก เพราะไม่งั้นเราก็จะวิ่งช้าคนอื่นเขานะ ถ้าเทียบกับรองเท้าอากูมอนอากูมอนมันบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้บวกแค่ยี่สิบห้าคือน้อย น้อยกว่าปกตินะครับผม ถ้าอยากดูค่า status นะ ผม cap ไว้แล้วก็ลงไว้ในเพจ Facebook ของ Tmillionaire นะครับผมก็สามารถไปดูใต้ description ได้ ผมทิ้งลิงก์ของ Facebook ไว้ แล้วก็เข้าไปกดไลค์ให้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็เป็น status ของหรืออะไรที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่มันอยู่ได้นานๆนะนะ ไม่ใช่แบบมาเป็นกิจกรรมหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นแหล่งความรู้เพื่อนๆนะ ต่อมาที่ผมว่าน่าน่าจะต้องบวกจริงๆนะ ก็คือ โอ้โห มันมีสาม มันมีสามชิ้นเลยที่ผมว่าน่าจะต้องบวก และไม่รวมรองเท้านะ อันดับแรกคือหมวกที่ต้องบวกชุด ไอตัวฮูดคุมอ่ะ แล้วก็กางเกงนะครับผม มาอันดับที่สองก่อน หมวกเนี่ยเราจะได้ hit rate และ Attack นะครับผม ถ้าบวกถึงเลเวลสิบ ผมขอดูซิ บวกถึงเลเวลสิบเนี่ยจะได้ hit rate อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า ได้ Attack เพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบสอง เออ เยอะนะ บวกกับ ห้าร้อย เดิมตัวนี้บวกอีก สามร้อย เป็น แปดร้อยแปดสิบห้า แล้ว เออ จากเซตมัน ห้าร้อย บวกอีก สามร้อย เป็น แปดร้อย แล้วนะ คือเริ่มเล่นใหม่มี status เพิ่ม ไอ้ hit rate เพิ่มมา แปดร้อย อ่ะ เยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะครับผม แล้วก็ได้ Attack เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ต่อมาชุดผมว่าน่าจะต้องทำเหมือนกัน เพราะว่ามันได้ skill damage ตัวนี้เลยนะครับผม skill damage สูงสุดเลเวลสิบอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ก็พอได้อะนะครับผม แล้วก็ได้ Attack อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ผมว่าฟาลองแล้วก็เป็นกางเกง มาดูที่กางเกงนะครับผม กางเกงนี่เลย โอ้โห ถ้าบวกเลเวลสิบ บวกไปอีก หกร้อยยี่สิบ นะครับผม แต่ตัวเดิม แปดร้อย ใช่ไหม บวก หกร้อย เป็น สี่ร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ทั้งหมดอะ บวกรวมกันทั้งหมดเลย หนึ่งพันห้าร้อย และได้ div อีก สามร้อย นะครับผม สำหรับการฟาร์มก็จะดีก็จะเก่งนะครับผมขึ้นไปอีกนะ เพราะนั้นอันดับแรกบวกรองเท้าบวกหมวกแล้วก็บวกกางเกง หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ฮิตมากกว่าก็บวกกางเกงแล้วไปบวกหมวกก็ได้นะครับผม อันนี้คือในกรณีที่คนหิวฮิตนะ ซึ่งณตอนนี้ดันไหนๆไม่ว่าจะเป็น map ใหม่ map เก่านะครับผมก็ฮิตจำเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องทำฮิตแหละมือใหม่นะครับผม หรือใครที่ไม่มีชุดนะก็น่าสนใจที่ฮิตเช่นเดียวกันนะครับผม และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรทำแล้วเราก็สามารถไปบวกถุงมือได้ เพราะว่าได้ critical damage เพิ่มมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ไม่น้อยนะครับผม ถือว่าทำไปพลางๆนะ โอเค หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราน่าบวกอะไรก่อนนะครับผม วิธีการบวกให้เราไปที่ดันสี่สัตว์เทพปกติเลย คือตอนนี้มันแจกชุดใช่ไหม ตามคลิปที่ผมเคยทำเลยนะครับผมเก็บชุดตัวเดิมเก็บไว้ แล้วก็มาทำการเก็บ fragment เจ้าตัวแสงมืดมืดแสงอะไรนะนะ เสร็จแล้วก็มาแลกเป็นชุด เสร็จแล้วนะครับผมเวลาเราจะต้องการของที่จะใช้ในการบวกตีบวก ไม่ว่าจะตีบวก backup แม้แต่เจ้าตัว hack hacking นะครับผมมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะ Reinforced Material Random Box ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีค้าๆกันอ่ะซึ่งมันจะต้องสแปมลงดันพอสมควร เพราะนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยเวลาทำของนะครับผมเพราะยังไงเราก็ต้องบวกให้ถึงสิบ ทุกชิ้นแหละผมว่านะ มันเป็นชุดพื้นฐานก็จริง แต่คือถ้าเกิดบวกสิบเราก็เล้งมันก็สูงขึ้นอ่ะนึกออกปะจากที่ผมอ่ะ รวมชุดใส่ชุดแล้วบวกกับอันนี้ผมใช้ประดับประดับแบบพื้นฐานของผมนะ ผมไม่ได้ใช้เซตที่เขาแจกนะ เพราะว่าเซตที่แจกมันหมด กิจกรรมปุ๊บมันก็หมดไป คือตอนนี้ status เรามันจะลวงโลกหน่อย เพราะว่ามัน hit rate critical อะไรมันจะเยอะกว่าปกตินะครับผม ผมดัน hit rate ได้สุดๆเลยนะ ผมลองดัน hit rate ผมใส่ hit rate อีกชิ้นหนึ่ง hit rate ผมใส่ไว้อันไหน อันนี้อ่ะ อ่าเนี่ยผมดัน hit rate นะครับผมบวกชุด บวก hit rate บวกกับซิล ซิลผมมีอยู่ สามพันเก้าร้อย เออ ตอนนี้ก็คือตัวพื้นฐาน ไอ้เจ้าตัวนี้ผมไม่ได้ตีบวกอะไรเลยนะครับผม เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบหก เนี่ย ได้ hit rate อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นิดๆนะครับผมบวกกับชิป ชิปกระรัวกระรัวนะ กระรัวกระรัวสองอันบวกกับร้อยหนึ่งบวกสองร้อยนะครับผมได้เป็นหมื่นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำชุด แล้ว แล้วบวกอ่ะ เออ มันก็บวก hit rate ขึ้นมา ก็มีแตะหลักหมื่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ซิลกับ D Unit ก็ยังจำเป็นอยู่นะ ถึงจะมีชุดก็ต้องทำของพื้นฐาน ตอนนี้กำลังปรับพื้นฐานอยู่ของผมอ่ะ ผมยังไม่ได้ไปลงดันอะไรหวือหวามากมาย เดี๋ยวมีโอกาสสามารถลงดันได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลงดันนะครับผมอาจจะเป็นคลิปลงดันรัวๆเลยหลังจากที่สามารถลงได้นะ จะได้แนะนำด้วยว่าต้องใช้ของประมาณไหน hit rate ประมาณไหน critical ประมาณไหนที่สามารถลงดันได้แบบลงด้วยกันกับคนอื่นเขาอะไม่ต้องแบบมีเพื่อนแบกนะครับผม แต่ก็จะได้เล่นด้วยกันได้ด้วยนะ เออ ก็ถือว่าสายฟรีจริงๆนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ แล้วกันนะ ค่อยๆ ไปทีละนิดทีละหน่อย ก็เก่งไปพร้อมๆกันนะครับผมก็มีอะไรดีๆก็มาบอกประมาณนี้เดี๋ยวผมลอง random ชุดสักนิดหนึ่งนี้ random ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ ปั๊บ โอเค นี่นะครับผมผมก็ random กดอย่างนี้เลย นี่ในนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยของที่ตามนี้เลยนะครับผมแล้วที่ต้องการตอนนี้นะ ผมต้องการเจ้าตัวนี้ Achievement Backup Chip เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ต้องการสักหนึ่งเพื่อเอาไว้ backup เพราะว่าชุดถ้าเกิดว่าตีแล้วแตกไม่มี backup คือมันสลายไปเลยต้องมานั่งทำใหม่อีกนะ เพราะนั้นหนึ่งในสองขอสักหนึ่งชิ้นปะ ปึ๊บโอ้โหไม่มีนะครับผมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็สู้กันต่อไป ใส่กันต่อปู้นะครับผมเอ๊ะ Equipment Data ไม่ใช่นะครับผมโอเคยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะเวลามีอะไรดีๆมีอะไรใหม่ๆหรือมีอะไรอัปเดตมาก็จะมาบอกมาแจ้งกันนะครับผมมีแนวทางไหนดีๆสำหรับสายฟรีสำหรับสายเติมแต่สายเติมผมไม่ค่อยเก่งหรอกผมสายฟรีเนี่ยน่าจะรุ่งสุดๆแล้วนะครับผมใครที่เป็นสายฟรีก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยว่าเล่นไปด้วยกันนะครับผมเติมนิดเติมหน่อยผมถือว่าสายฟรีหมดนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไลน์หน้านะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีทุกท่านครับบ๊ายบาย